ชมครับผมมีเรื่องหนักใจอยู่ตอนนั้นตอนหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็น ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มห้าสิบเอ็ดเนาะก็พูดเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวพ่อด่านะครับผม ก็ หลายใจกับเอ่อ ช่องนี้นะผมอยากเปิดขึ้นให้ดูนะแป๊บ ตอนแรกเขามีผู้ติดตามอยู่ที่แปดคนนะครับผม แล้วผมทำให้เขาลงไปเนี่ย เพิ่มมาตอนนี้อยู่ที่สี่สิบแปดคนนะครับผม และเหมือนว่าจะก๊อปคลิปผมไปด้วยหนึ่งคลิปนะครับผมก็คือคลิปพากย์เสียงทอมแอนเจอรี่นะครับผม ก็มันก็จะประมาณนี้
โอ้ยเอ้ยชีสของฉันนี่เอามานี่ เฮ้ย มีคนแย่งเราเปล่า นี่อีฉัน
ซึ่งผมก็สงสัยมันเกาะกูดังเปล่าวะซึ่ง ช่องมันก็ไม่ได้ดังอะไรมากนี่หว่าทำไม ทำไมผู้ติดตามมันถึงเยอะกว่าผมแล้วก็อย่างจริงที่สงสัย เลยคือมันเกาะกูดังหรือเปล่า ซึ่งผมกับเพื่อนนี่ก็สงสัยแบบนี้เหมือนกันนะผม อาจจะเป็นเพราะว่าผมสงสัยเองแหละแต่ที่รู้ๆคือ น่าจะเกาะดังนะครับ งั้นก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาชี้แจงใหม่เนาะเพราะตอนนี้มันดึกแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ โอเคเดี๋ยวแป๊บอันนี้ว่าที่ผมโปรโมทให้มัน ได้ปะได้ปะนี่ครับ ดูนะครับยังไม่พูดครับ ครับหลังจากที่มันได้คอมเมนต์ในช่องผมเนี่ย มันก็ได้ผู้ติดตามไปเยอะ ประมาณไปอีกหกคนนะผมซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยมันไปเยอะแล้วนะผมเพราะผมโปรโมทให้มันไงมีคนรู้จักมันแล้วไง ซึ่งผมเดานะครับว่ามันน่าจะเกาะผมดังนะ ซึ่ง น่าจะเกาะดังจริงๆเออ นะ ก็แถลงไขดราม่าวันนี้นะผมกับเพื่อน นะ นะก็ เอาง่ายๆนะผมก็ สรุปเลยก็คือมันเกาะผมดังนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ดึกแล้วต้องนอนเดี๋ยวพ่อด่าไปแล้วบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมและเป็นกำลังใจคนละหนึ่งไลค์เนาะ บ๊ายบายไปแล้วรักคนดูทุกคนนะจุ๊บๆ